แอฟริกาทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก เป็นรองเพียงแค่เอเชีย อัญมณีและโลหะมีค่าอย่างเพชรและทองคำส่วนใหญ่ที่ใช้กันทั่วโลกทุกวันนี้ล้วนมาจากแอฟริกา อีกทั้งยังเป็นทวีปที่เป็นต้นกำเนิดของกาแฟและปลูกโกโก้มากที่สุดของโลก ดินแดนอันมั่งคั่งในอดีตที่หลายประเทศในยุโรปพากันเข้ามาครอบครองเป็นเจ้าอาณานิคม เพื่อตักตวงผลประโยชน์และยังพาชนพื้นเมืองไปใช้เป็นแรงงานทาสในทวีปอเมริกา แต่แท้จริงแล้วดินแดนที่เคยถูกดูแคลนว่าเป็นกาลทวีปหรือทวีปของคนผิวดำที่ลึกลับและเข้าถึงยาก ล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่สำคัญทางธรรมชาติที่บ่งชี้ว่าดินแดนแห่งนี้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้พื้นที่ใดในโลก ซึ่ง Abdulthaitube รวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ หนึ่ง ถนนต้น Baobab Madagascar Madagascar ประเทศที่โด่งดังขึ้นมาจากแอนิเมชันชื่อดัง ซึ่งที่จริงแล้วเป็นเกาะขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก และมีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทย ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกา โดยความที่ไม่ติดกับแผ่นดินใหญ่ทำให้ที่นี่มีความหลากหลายทางชีวภาพ อุดมไปด้วยสัตว์และพืชท้องถิ่นที่มีเพียงที่เดียวในโลก หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือที่บริเวณ The Avenue of Baobab หรือถนนต้น Baobab ในเมืองโมรอนดาวาที่มีต้น Baobab กระจายตัวอยู่ในระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร แต่จุดที่มีต้น Baobab หนาแน่นที่สุดนั้นมีความยาวเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งเต็มไปด้วยต้น Baobab อายุหลายร้อยปี เป็นเสมือนอนุสาวรีย์ทางธรรมชาติที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลา โดยถนนสายนี้มีต้น Baobab อยู่เป็นจำนวนมาก เข้าถึงได้ง่าย จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่ผู้คนพากันแวะเวียนมาอยู่เสมอ ต้น Baobab ได้รับการขนานนามว่าเป็น Mother of the Forest หรือแม่แห่งป่า มีความสูงเฉลี่ยประมาณ สิบห้า เมตร ทนต่อความแห้งแล้งได้เป็นอย่างดี เพราะลำต้นที่ตั้งตรงสูงตระหง่าน เป็นแหล่งกักเก็บน้ำชั้นดี มีการนำส่วนต่างๆของต้นมาใช้เป็นอาหาร ยารักษาโรค ทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม และด้วยความเป็นต้นไม้เก่าแก่จึงมักมีเรื่องเล่าผูกโยงเข้ากับตำนานพื้นบ้านมากมาย ต้น Baobab นี้สามารถพบได้ในพื้นที่อื่นของ Madagascar เช่นกัน โดยต้นที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนั้นมีอายุมากกว่า แปดร้อย ปี สูงกว่า สามสิบ เมตร และมีบันทึกว่าบางต้นอาจมีอายุยืนได้ถึง สามพัน ปี สอง แอ่งภูเขาไฟ Dallol Ethiopia ต้นกำเนิดของแอ่งน้ำขนาดใหญ่และน้ำพุร้อนหลากสีสัน สภาพภูมิประเทศที่ดูตื่นตาตื่นใจในบริเวณนี้เกิดจากภูเขาไฟ Dallol ในแอ่งดานาคิว อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลราว ห้าสิบ เมตร แต่มีความร้อนสูงมาก เนื่องจากอยู่ในบริเวณรอยเลื่อนทางธรณีวิทยาบริเวณทะเลแดง รอยต่อของประเทศ Ethiopia เอริเทรีย และจิบูตี ทำให้ภูเขาไฟ Dallol เป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ต่ำที่สุดในโลก ความร้อนใต้ผิวดินทำให้เกิดน้ำร้อนที่เดือดตลอดเวลา ละลายเอาเกลือและแร่ธาตุต่างๆใต้ผิวดินให้ปะทุขึ้นมาทำปฏิกิริยากับอากาศด้านบน เกิดเป็นส่วนผสมที่เป็นกรด มีสภาพเป็นพิษเหมือนกับสนิมเหล็ก กำมะถัน คลอรีน โพแทส ตลอดจนก่อให้เกิดก๊าซซัลเฟอร์ในบริเวณโดยรอบเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ แต่จะต้องอยู่ภายในบริเวณที่กำหนดเท่านั้น สาม ทะเลทรายนามิบ หนึ่งในทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกคาดว่ามีอายุประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปี ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศนามิเบีย มีความยาวถึง สองพัน กิโลเมตร เลียบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ทอดตัวจากตอนใต้ของประเทศแองโกลา ผ่านนามิเบียไปยังประเทศแอฟริกาใต้ นั่นทำให้แนวริมฝั่งทะเลของประเทศนามิเบียทั้งประเทศมีทะเลทรายกั้นอยู่ แม้จะอยู่ติดกับทะเลแต่ทะเลทรายนามิบก็มีปริมาณฝนตกน้อย และมีสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตามที่นี่มีพืชและสัตว์ท้องถิ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติของทะเลทรายได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่ฝังตัวอยู่ในทะเลทราย โดยอาศัยแหล่งน้ำใต้ผืนทราย บางช่วงของทะเลทรายนามิบยังมีภูมิทัศน์ที่แปลกตา เพราะเป็นทะเลทรายสีแดงยามต้องแสงแดด จากการที่มีธาตุเหล็กอยู่ในปริมาณสูง และยังประกอบไปด้วยเนินทรายน้อยใหญ่มากมาย บางช่วงสูงถึง สามร้อย เมตร จนอาจกล่าวได้ว่าเป็นภูเขาทะเลทรายที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก สี่ ถ้ำ Dragon's Breath ความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติในประเทศนามิเบียยังรวมไปถึงถ้ำ Dragon's Breath หรือลมหายใจของมังกร ซึ่งตั้งชื่อตามลมอุ่นๆชื้นๆที่พุ่งออกมาจากปากถ้ำเหมือนกับลมหายใจของมังกร ถ้ำนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ภายในมีทะเลสาบใต้ดินที่ไม่ได้อยู่ใต้ธารน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดประมาณ สอง เฮกตาร์หรือ สองหมื่น ตารางเมตร มีความลึกมากกว่า สองร้อย เมตร เป็นถ้ำที่เข้าถึงได้ยาก เพิ่งจะค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และนักดำน้ำถ้ำเพิ่งจะเข้าไปสำรวจได้เพียงบางส่วนเท่านั้น เชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีการค้นพบเรื่องราวที่น่าสนใจจากภายในถ้ำเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ถ้ำ Dragon's Breath และทะเลสาบใต้ดินเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ขัดแย้งกับสภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่ของประเทศที่แห้งแล้งแบบทะเลทรายเป็นอย่างมากภายในถ้ำนอกจากจะมีความโดดเด่นทางธรณีวิทยาแล้ว ยังมีระบบนิเวศทางธรรมชาติและชีววิทยาที่หลากหลายเฉพาะตัว มีสัตว์น้ำและครึ่งบกครึ่งน้ำหายากมากมายที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท อับชื้น และเงียบสงบ ห้า น้ำตกวิกตอเรีย น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก วิกตอเรีย น้ำตกสุดอลังการที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างประเทศแซมเบียและซิมบับเวเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในแง่ของความกว้างที่กว้างถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร และยังมีปริมาณของน้ำที่ตกลงมามากที่สุดที่ประมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แม้จะไม่ใช่น้ำตกที่สูงที่สุดเพราะมีความสูงเพียง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปด เมตร แต่มวลน้ำจำนวนมหาศาลที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องกระทบกับหินด้านล่าง ก็ทำให้เกิดเสียงดังและเกิดละอองน้ำที่พุ่งสูงขึ้นมาสูงได้ถึง ห้าร้อย เมตร ดูคล้ายกับหมอกควัน จนทำให้ที่นี่มีชื่อเรียกในภาษาท้องถิ่นที่มีความหมายว่าควันที่คำรามได้เหมือนกับเสียงฟ้าร้อง และน้ำตกที่ดูเหมือนน้ำที่กำลังเดือด เดิมที่นี่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในหมู่ชาวแอฟริกันท้องถิ่นมาร้อยปีแล้ว แต่เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเมื่อเดวิดลิฟวิงสโตน นักสำรวจชาวสกอตเข้ามาสำรวจในพื้นที่ และตั้งชื่อน้ำตกตามชื่อสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียที่ปกครองสหราชอาณาจักรในขณะนั้น หก อุทยานแห่งชาติ Virunga ความพิเศษของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้อยู่ตรงที่ที่นี่เป็นถิ่นที่อยู่ดั้งเดิมของกอริลลามาก่อนที่จะมีการตั้งอุทยานแห่งชาติขึ้นมาในภายหลัง เพื่อปกป้องพวกมันและสัตว์ป่าในบริเวณนี้ให้ปลอดภัยจากการรุกรานของมนุษย์ โดยอุทยานแห่งชาติ Virunga นั้นครอบคลุมพื้นที่ สาม ประเทศด้วยกัน คือคองโก รวันดา และอูกันดา กอริลลาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในประเภทวานร ตัวผู้ที่โตเต็มวัยมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์พวกมันมีการแสดงออกทางอารมณ์และความรู้สึกคล้ายกับมนุษย์ เช่นการกอด และยังฉลาด สามารถเรียนรู้การใช้เครื่องมือและสื่อสารด้วยภาษามือได้ เราสามารถพบกอริลลาได้เฉพาะบริเวณตอนกลางของทวีปแอฟริกาเท่านั้น โดยมีการใช้แม่น้ำคองโกเป็นจุดแบ่งสายพันธุ์ของกอริลลาในแอฟริกา เป็นกอริลลาตะวันตกและตะวันออกของฝั่งแม่น้ำ ซึ่งจะมีลักษณะเฉพาะทางสปีชีส์ที่แตกต่างกัน พวกมันเป็นสัตว์กินพืชที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะกอริลลาในฝั่งตะวันออกที่มีอยู่ไม่ถึง สองหมื่น ตัว น้อยกว่าฝั่งตะวันตกที่มีมากกว่าแสนตัว ซึ่งที่อุทยานแห่งชาติ Virunga นี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่สำคัญของกอริลลาตะวันออก ซึ่งเปิดให้มีการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ออกใบอนุญาตให้สามารถเดินป่าติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของกอริลลาได้อย่างใกล้ชิดแต่จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวด เพื่อหารายได้มาบำรุงอุทยานให้สามารถดำเนินงานต่อไปได้